สวัสดีทุกคนกลับมา อี พี สองนะคะ รีวิวต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในภูทับเบิกจริงๆนะคะ อ่า เส้นทางก็ เหมือนเดิมค่ะ ครุขระ รุงรัง รุ่งริ่ง เหมือนเดิมอุ้ยมีดอกพญาเสือโคร่งทุกคน เฮ้ยทุกคนดอกพญาเสือโคร่งมันออกแล้วอะ เออ จริง อ่า อันแรกเราก็จะเห็นวิว ตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ Sky View Sky Walk Sky Walk ภูทับเบิก นี่ รีสอร์ทแรกที่เราเจอก็จะเป็น Sky Walk ภูทับเบิก ตอนที่มาครั้งโน้นเขายังสร้างไม่เสร็จ อันนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะ สร้างโดมนี่ โดมอันนี้แหละเขาสร้างปีที่แล้วเนี่ย สร้างเสร็จแล้ว บ้านเคียงดอยเนี่ยพันห้านะ ว่างหมาเข้าได้ อ่า บอกเลยหมาเข้าได้ เนี่ยถนนมันก็จะขับยากนะ เพราะมันมีรถสวนไปสวนมา เป็นถนนเล็กๆอย่างนี้นะทุกคน ต้นเมเปิ้ลก็ใบเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะ โอ้วิวดีนะ อันนี้ทางนั้น ขวามือนี่วิวดี เออ รู้สึกป้ายมันเยอะขึ้นน่ะ ไหมปะ
อืม
รู้สึกป้ายเยอะ
รีสอร์ทเพิ่มเยอะ
รีสอร์ทมันเยอะขึ้นนะทุกคน อ่า แต่ก่อนปีที่แล้วตรงนี้ไม่มี ปีนี้มีที่ขายของตรงนี้นะ เออ หนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป นี่นี่ อันนี้เริ่มมีขายของ ปีที่แล้วไปดูคลิปเลย ล้างมากอะ แล้วถนนก็ต้อนรับเหมือนเราเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แต่ดีขึ้น
นิดนึง
นิดนึงอะ <laughs> ตรงเนี้ย เนี่ยเขาปูใหม่เนี่ยเขาปูปูนใหม่เขาทำปูนใหม่ แต่ปีที่แล้วนี่มันมันหนักกว่านี้นะ เรามาเดือนเดียวกันเลยปีที่แล้วอะ อัปเดต มาอัปเดต ให้ทุกคนดูเนาะ เราได้ปักหมุด เอ่อ รีสอร์ทชื่อว่า ไร่ตะวันแดงไหม ภูทับเบิกไป เขาบอกว่าราคาห้องพัก หนึ่งพัน บาท หมาเข้าได้ก็จะไป ดูว่าให้เข้าจริงไหม ราคา หนึ่งพัน บาทจริงไหมนะทุกคน เพราะบางทีเขาเขียนไว้อย่างนั้นเนี่ย แต่มัน มันไม่ได้เป็นไปตามปกอะ่ะ เออ บางทีมันต้องเห็นด้วยตา อันนี้เขาปิดแล้วเนาะ มันบ่ายสามครึ่งแต่บรรยากาศมันเหมือนหกโมงเย็นเลยทุกคน เป็นวันจันทร์ด้วย เออ เมื่อวานนะเขาคงขายดีมาก วันนี้เขาขอพักผ่อน
ใส่เสื้อกันหนาวนะ
เออ แต่เขาใส่เสื้อกันหนาวนะ อันนี้เรียกตลาดมงนะ นี่ ตลาดมงภูทับเบิกใกล้กับหอนาฬิกานะคะ ทุกคนก็สามารถจอดซื้อผลไม้ของฝากสดกรอบอร่อยราคาถูกแม่ค้าใจดีให้ชิมฟรีตลอด ตลอดทางเลยไม่กินไม่ว่า ไม่ซื้อก็ไม่ว่าด้วยฮะ
จนกว่าจะเกรงใจ
จนจนกว่าเราจะเกรงใจแล้วเราก็จะซื้อ <laughs> ขวามือก็จะเป็นทางขึ้นไปดูหอนาฬิกา อ่า อันนี้เปิดแล้ว เมื่อปีที่แล้วไม่เปิดนะภูทับเบิกวิวคาเฟ่ ว้าว เราต้องมานะทุกคน นี่นี่คาเฟ่นี่นี่ สวย อ่ะโดมนี้ทำไมอ่ะทำไมเนี่ยเดี๋ยวโดมเนี้ย งามงามงาม แสนสุขติดต่อสอบถาม ว่างนะจ๊ะ เออ สวยสวยสวยขึ้นเยอะ อืม คือรีสอร์ทไหนที่เราไม่ได้เอ่ยก็ อย่าว่าเราอย่าดราม่านะคะ เราจะ อ่านไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> แล้วเราจะโปรโมทให้ฟรีนะ มันจะว่างไร่บุญรอด ไร่บุญรอดนี่ก็โอเควิวดี ว่างด้วย ไร่ตายายเนี่ยดีมากเลยนะ เขาได้คะแนนเยอะ ไร่ตายาย ไร่ไออรุณนะก็ก็โอเค เออ ไปเลยตรงนี้จะเป็นร้านของชำนะ มาซื้อของได้ทุกอย่าง อันนี้สร้างใหม่ค่ะ สีเขียวเนี่ย เพราะมันถูกรื้อไปแล้ว
สองร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
อ่ายาวๆไปเลย สองร้อยเมตร สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรทำไมเอียงขวาเล็กน้อย ไร่เคียงหมอก อ่าอ่า
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วเลี้ยวขวา
เอียงขวา เอียงขวาเล็กน้อยไปไหนอ่ะ ใช่ แนะนำ
ห้าร้อยบาท
แนะนำทุกคน เฮ้ยทุกคน ลุงท้ายเขาลดราคาเหลือคืนละห้าร้อยบ้าบอ เฮ้ยบ้าบอ มาเข้าได้ไหม
เราเคยมาพักแล้วนะ
เราเคยมาพักสองทีแล้วนะทุกคนรู้ป่าวมันราคาพันห้านะ แถมหมูกระทะฟรีทุกคืน
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
แต่วันนี้ลุงท้ายห้าร้อยบาทมันมันเร้ามากมันเร้าอารมณ์
หรือว่าหมูกระทะห้าร้อย
เออวะไม่เขาเขียนคืนนะ
อืมต่อคืน
ห้าร้อยต่อคืนนะ
เอาช้อยช้อยหนึ่ง
เฮ้ย อ่ะอีกเป็นอีกช้อยหนึ่งนะ โอ้โหมาลุงท้ายนี่เหรอวะ
ก็สี่สี่วันก็สองพัน
สี่วันสองพันอ่ะเธอ <laughs> มันจะอยู่ภูทับเบิกยาวแล้วเนี่ย
จะแวะไปถามก่อนไหม
เดี๋ยวไปนู่นก่อนก็ได้ แต่แต่ว่าไอ้ที่เราจะไปเนี่ย
พันหนึ่ง
มันพันหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิวก่อนแต่ว่าเรายังไม่เคยพักไง เออ เดี๋ยวไปดูแบบ ของจริงก่อนว่ามันตรงปกเปล่า เราสังเกตว่ามันมีของขายอะเยอะขึ้นเนี่ยตรงนี้ทำใหม่นะจ๊ะ
อืม
ขวามือเนี่ย
เยอะเลย
เยอะเลยทุกคน มานะคะมาเที่ยวกัน บรรยากาศสุดฟินจริงๆ เนี่ยแพรรี่ก็จะพยายามนะสายกล้องไปมาอุ้ยแดดพระเจ้าอุณหภูมิเท่าไหร่ โอ้แต่มันเย็นนะ มันเย็นแต่มันมีแดดนะทุกคน อันเนี้ยตรงเนี้ยมาเลยเนี่ย บัวหิมะโลละสิบอือหือทำไมมันถูกอย่างนี้ เมื่อปีที่แล้วอะโลละสามสิบห้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิวเนี่ย เนี่ยจะมาพักตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยวิวดี มีของกินเสื้อผ้าขาย สามร้อยหกสิบองศา ก็วิวดีทุกคน ถ้าเราสายกล้องแบบเร็วไปมาก็อย่าว่ากันนะเราอยากให้เห็นวิวสวยๆเนี่ย
อันนี้สวย
เอออันนี้สวยไหนไหนเอออันนี้อันนี้สร้างใหม่นะ
ระเบียง
เออสร้างใหม่ ไร่ทิวตะวันตรงนี้ก็หนึ่งพันบาทเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย แต่มันจอดรถยากมากมันขนของยาก ไร่สุวิทย์ก็ว่างนะคะถ้าถ้าไม่ได้พักไร่สุวิทย์ก็มาทานข้าวที่ไร่สุวิทย์ได้ เอออันนี้เปิดใหม่โอ้เปิดใหม่หลายเลยนี่ นี่เปิดใหม่เป็นแถบๆนี่ก็เปิดใหม่ นี่เปิดใหม่ ที่เราเคยมาพักเนี่ยจะเป็นไร่สามพี่น้องนี่ก็ดี มาพักตั้งแต่เขาห้าร้อยบาทเป็นหกร้อยแปดร้อยแล้วก็พันพันสามนะ มาพักบ่อย ห้องพักเยอะไม่ต้องกังวลถ้ามาจันทร์ถึงพฤหัส แต่ถ้าศุกร์อะไม่แน่นะ วันศุกร์อะ ข้างบนนั้นสวยทำใหม่นะ ข้างบนนั้นอะ ชื่อโอโซน แต่ว่าเป็นนอนในแคปซูลนะ นอนในแคปซูล ทางเนี้ยสวยเนี่ยบ้านสองหลังนี่ดีนะเอาจริง เนี่ยบ้านสองหลังเนี่ย แต่มัน Home Alone ไปไหมอะมันอยู่แค่สองคนมันน่ากลัวมันไม่มีคนเฝ้าให้เราอะ บางทีที่พักวิวดีสวยแต่ขาดความปลอดภัยก็น่ากลัวนะเพราะว่าเรานอน อยู่อะไรเงี้ยทุกคน เนี่ยตรงนี้ ก็เป็นบ้านซากุระก็ว่าง สิ่งก่อสร้างรีสอร์ท ร้านค้าคาเฟ่นะคะ จุดชมวิวก็ผุดขึ้นจากปีที่แล้วเยอะมาก อันนี้เป็นภูซากุระ นี่ เราอยู่จุดสูงสุดของภูทับเบิกแล้วนะคะ อึบอึบอึบวิมานหมอก ร้านค้าเยอะไม่ต้องอด ไม่ต้องกลัวอด มาทุกภูทับเบิกต้องมาทำอะไร ต้องมากินหมูกระทะทุกคน กินไข่ปิ้งมันปิ้ง ชาร้อนกาแฟร้อน โอ้ ต้นไอ้นั่นไปไหนอะไม่มี นี่ไงต้นฝรั่งเหลือต้นนึงนะ นี่นะคะ อันนี้เปิดอ๋ออันนี้ของน้องเบียร์ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะ ก็โอเคอยู่อะ เนี่ย ไล่น้องเบียร์เนี่ย
หลัง
เออ หลัง หลังนี้โอเคนะ สะอาดด้วย แต่คิดว่าน่าจะพันห้าอัพ คือของไร่น้องเบียร์เนี่ยมันจะแบบว่าสามารถดูสตรอเบอรี่ได้ ดูดอกไม้ได้
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาหักศอก
ไร่น้องเยียนะ อันนี้เราเหมือนเราจะเข้าหมู่บ้านเลยอะ มันอยู่ไกลไปเปล่าวะ <laughs> แล้วปักมาถูกไหม
อืม
เรามาดูก่อนนะ
เลี้ยวขวาหักศอก
อ๋อ มีอยู่ทั้งหมดสามรีสอร์ทนะในนี้นะ เข้าไปดูซิไร่ตะวันแดงนะที่เราจะไป บอกร้อยเมตร ว้าว ว้าว นู่นนู่นนู่น โอ้เงียบดีอะ
สองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ในรีวิวเขาบอกว่าเงียบ ไปทางไหน ซ้ายขวา ขึ้นใช่ไหม
อืม เห็นรถจอด
เออไป ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหมลูก เอา เอาลูกเร็ว เอาสู้ๆ เอา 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 เอาเร็วเร็วสู้สู้สู้ โอ้ยวิวอะสุดยอดเลยอะ มองเห็นวัดด้วยน่ะ
ตะวันแดง
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
โอ้
โอ้
ซ้าย
เขาจะเต็มอ่ะเธอ คือเขาได้คะแนนดีด้วยไงถามก่อน
จอด
จอดยังไงวะ
จอดที่
เนี่ยทุกคนเนี่ยไร่ตะวันแดงก็จะมีห้องพักหนึ่งสองสาม ไม่ใช่หมดแล้วบอก
อืม
น่าจะหลังนี้ยังไม่มีที่พักหรอมั้ง โอ้ป้าระวัง
เราไปถามเฉยๆไง ถามก่อน
เออวนวนกันกัน อ๋ออันนี้พันอันนี้วิวไหน อ๋อไร่ตะวันแดงเขาจะอยู่ติดกับเอ่อพันเลิศวิวเราไปถามตะวันแดง
อืม
ไปเราวนรถกลับหรือว่าจอดก่อน
จอด
เดี๋ยวจอดก่อนไปถาม
อันนี้ให้ไหม
ราคาก่อนนะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้เราไปสอบถามแล้วนะคะมันไม่ได้ตรงปกในรีวิวนะคะที่ว่าห้องละ หนึ่งพัน บาทนะ สรุปแล้วห้องนอนสองคนน่ะ พันแปดร้อย ทุกคนนี่วันธรรมดานะ แล้วห้องสี่คนน่ะ สองพันห้าร้อย แล้วก็มีโดม วี ไอ พี ห้องน้ำในตัว สองพันห้าร้อย ซึ่งมันเกิน budget เราอะ เออ เราจะเที่ยวแบบว่าประหยัด เราจะเที่ยวหลักร้อยอะแต่วิวเราต้องหลักล้านตามคอนเซปต์ของช่องเรานะ <laughs> ขำสรุป ไร่ตะวันแดงก็ เราไม่ได้เข้าพักนะคะเพราะว่า เกิน budget นะคะ เดี๋ยวเราไป หาลุงท้ายนะคะลุงท้ายเขาเขียนว่าห้าร้อยบาทต่อคืนเดี๋ยวกลับไปหาลุงท้ายกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ